อยากให้พื้นได้ระดับตามที่ต้องการให้ทำแบบนี้ค่ะ พามาดูหน้างานการเทปูนปรับระดับก่อนปูพื้นกระเบื้องของฝนเองค่ะ หน้างานนี้พื้นที่รวมๆประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตรค่ะ ถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าก่อนปูกระเบื้องเนี่ยเราจะต้องเคลียร์หน้างานเทปรับระดับให้ดี พวกแยกกระเบื้องเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ละค่ะ แต่แยกสกัดปูนปูกระเบื้องเดิมเนี่ยเล่นเอาช่างเดี้ยงไปหลายคนแล้วค่ะ เครื่องแยกเนี่ยตุยไปหนึ่งเครื่องเลย แต่ถ้าเคลียร์พื้นที่ถึงพื้นเดิมได้จะดีมากค่ะ เพราะเป็นจุดที่แข็งแรงและจะไม่เป็นการเพิ่มภาระน้ำหนักกับโครงสร้างด้วยค่ะ พอเราเคลียร์พื้นที่ได้แล้วก็จะทำการจับเสียมเพื่อเทพื้นโดยใช้เสียม พี วี ซี แบบนี้ค่ะทำการเซตระดับ set slope ให้ดี ดึงเอ็นให้ได้ระดับที่ต้องการ จากนั้นก็ติดตั้งเสียม พี วี ซี ตามแนวเส้นเอ็นที่เราเซตระดับไว้ตั้งแต่แรก โดยก่อนเทปูนปรับระดับให้ทาน้ำยาประสานคอนกรีตเก่ากับคอนกรีตใหม่ก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะให้แข็งแรง จากนั้นก็ผสมปูนเทปรับระดับเทลงพื้นที่ที่ได้เตรียมไว้ แล้วใช้สามเหลี่ยมปาดปูนตามแนวระดับเสียมให้ได้ระดับที่ต้องการ การเตรียมงานการจับเสียมอาจจะเพิ่มขั้นตอน หรือมีความยุ่งยากขึ้นมาบ้างนะคะ แต่พื้นที่ได้มันจะได้ระดับเรียบไม่เป็นคลื่นการทำงานก็จะง่าย ยิ่งเราได้ปูนที่ไหลตัวได้ดีแบบนี้เนี่ยช่างก็จะทำงานง่ายหน้างานสวยนะคะ ถ้าพื้นได้ระดับแล้วงานปูกระเบื้องก็จะง่าย ได้ slope ได้ระดับตามที่เราต้องการค่ะ หน้างานฝนก็จะประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์พิมพ์ว่ามีประโยชน์ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ